สวัสดีเจ้า เจ้านี้มาทำกับข้าวกับป้าเอนะเจ้า เจ้านี้เราจะทำน้ำพริกปลาทู ทำน้ำพริกง่ายๆนะเจ้า ก็จะมีผักกับ เราจะกับผักสดหรือเอาไปลวกก็ได้นะเจ้า แต่ป้าเออะได้มานี่ป้าเอก็จะเอาไปลวก จะมีบักแปบ ถั่วฝักยาว ผักกาดจ้อน กะหล่ำปี กะหล่ำดอก เนี่ยเจ้าบะแตง บะเขือ อันนี้บะแตงกับบะเขือนี่เรากับสดดีกว่าเนาะ วันนี้เราจะเอาไปลวก ปะ เราไปดังไฟจีพริกจีปลาทูจีหอมแดงกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเด็ดผักลวกผักนะเจ้า จีพริกกับหอมแดงเนาะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกด้วยกัน พริกถ้าเราจีในเตาถ่านนะเจ้า มันก็จะมีกลิ่นหอม ตำน้ำพริกออกมาก็จะหอม น้ำพริกปลาทูเป็นน้ำพริกที่เราทำกันขึ้น ทำกันมาได้ง่ายๆนะเจ้า วัตถุดิบก็บ่ยุ่งยาก จริงๆแล้วปลาทูนี่บางคนเปิ้นก็เอาไปต้มนะเจ้า แต่ป้าเอเอามาทอด เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแหม ถ้าเราทอดปลาทูแล้วเอามาทำน้ำพริกนะเจ้า เวลาเราเอามาตำน้ำพริกแล้วเราก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะเจ้า ปลามันก็จะปุขึ้นมาเลย มันจะเพิ่มความหอม ก้างน้อยๆมันนักเนาะ เราต้องเอาออกหมดๆ เวลากินแล้วไปเจอก้างนี่ มันหมด อรรถรสในการกินน้ำพริกเลย มาพริกจีก็เสร็จแล้วนะเจ้า ป้าเอใส่ หมดแล้ว ป้าเอาไปตำน้ำพริกเลยเจ้า น้ำพริกก็เสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวป้าเอไปเติมผงปรุงรส เติมน้ำอุ่นแหมหน่อย ก็จะได้น้ำพริก ปลาทูเรียบร้อย น้ำพริกปลาทูก็เสร็จแล้วนะเจ้า น้ำพริกปลาทูผักลวก ป่ะกินข้าวด้วยกัน น้ำพริกปลาทูกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ กินข้าวด้วยกันเจ้านี้เจ้า สวัสดีเจ้า